สวัสดีค่ะ กิฟ Yuwakorn S. สิริพิทยา นักวิทยาศาสตร์สาขาเภสัชศาสตร์ สังกัด ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สำหรับ HPLC หรือ High Performance Liquid Chromatography นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้ในการแยกสารออกจากกันโดยอาศัยหลักการทางโครมาโตกราฟี ซึ่งเทคนิคนี้นะคะจะสามารถแยกสารได้ทั้งในเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณ เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ โดยสามารถใช้กับงานทางด้านต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ทางยา อาหาร สมุนไพร ยาฆ่าแมลง ตัวอย่างสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่กระทั่ง สารในร่างกายอย่างเช่น เลือด เซรั่ม หรือปัสสาวะนะคะ แล้วก็เราก็สามารถตรวจวิเคราะห์ได้ในระดับไมโครนะคะ อย่างน้อยที่สุดที่เราสามารถตรวจวัดได้คือระดับนาโนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เทคนิค HPLC เนี่ยยังนิยมใช้ในการแยกสารให้บริสุทธิ์นะคะ ได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ HPLC เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งเชิงคุณภาพเชิงปริมาณรวมถึงทำงานทางด้าน Purify ได้ด้วยค่ะ หลักการแยกด้วยเทคนิค HPLC นะคะ ก็จะอาศัยเครื่องสูบแรงดันสูงหรือว่า High Pressure Pump นะคะทำหน้าที่ในการสูบของเหลว ซึ่งเป็นตัวทำละลายนะคะ เราจะเรียกตัวนี้ว่า Mobile Phase นะคะทำหน้าที่ในการพาสารตัวอย่างนะคะ เข้าไปยัง stationary phase นะคะ หรือว่าวัฏภาคคงที่นะคะ ซึ่งบรรจุอยู่ในตัวที่เราเรียกว่าคอลัมน์นะคะ เมื่อสารของเราเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในคอลัมน์หรือ stationary phase สารของเราก็จะเกิดกระบวนการแยก โดยหลักการแยกตัวนี้นะคะ มันก็จะใช้หลักในการความชอบว่าตัวของมันเนี่ยชอบที่จะละลายอยู่กับ mobile phase หรือชอบที่จะละลายอยู่กับตัวเคลื่อนที่ ซึ่งถ้าตัวไหนนะคะชอบที่จะละลายใน mobile phase สารตัวนั้นจะเคลื่อนที่ออกมาก่อน แต่ถ้าสารตัวไหนชอบที่จะละลายอยู่กับ stationary phase มันก็จะเกาะอยู่กับตัวคอลัมน์ จะทำให้ถูกชะนะคะออกมาช้า ก็จะออกมาเป็นลำดับหลังๆนะคะ สารของเรานะคะ เมื่อออกมาจากคอลัมน์แล้วเนี่ยก็จะถูกตรวจวัดโดย detector หรือว่าตัวตรวจวัดนั่นเอง ซึ่ง detector นะคะก็จะทำการแปลงสัญญาณตัวนี้นะคะ ให้ออกมาอยู่ในรูปของโครมาโตแกรม ซึ่งตัวโครมาโตแกรมเนี่ยก็จะปรากฏเป็น peak นะคะของสารต่างๆ ที่เราต้องการวิเคราะห์ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับเฟสทั้ง 2 แบบของเรานะคะ โดยเฟสของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 เฟสนะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือ stationary phase หรือว่าวัฏภาคคงที่ แล้วก็ mobile phase หรือที่เรียกว่าวัฏภาคเคลื่อนที่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ stationary phase กันก่อนเลย หรือที่เราเรียกว่าคอลัมน์นั่นเองนะคะ โดยตัวคอลัมน์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ 1 ก็คือแบบ normal phase normal phase เนี่ยตัวคอลัมน์จะเป็นประเภทที่มีขั้วนะคะ ตัว matrix ที่เอามาใช้ในการทำเป็นคอลัมน์เนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่นตัว aminopropyl นะคะซิลิก้า cyano diol เป็นต้นนะคะ เมื่อเราเลือกใช้คอลัมน์ที่เป็น normal phase เนี่ย ตัว mobile phase ก็จะใช้ขั้วที่ตรงข้ามกันนะคะ ก็คือเป็นประเภทไม่มีขั้วนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเฮกเซนเป็นต้นค่ะ เหมาะสำหรับการแยกสารประเภทที่มีขั้วออกจากกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมารู้จักกับคอลัมน์แบบที่ 2 นั่นก็คือเป็นแบบ reverse phase นะคะ ซึ่งตัวคอลัมน์ประเภทนี้เนี่ยตัว matrix ข้างในของมันเนี่ยจะเป็นแบบที่ไม่มีขั้วนะคะ ตัวที่เอามาทำมาใช้เป็นองค์ประกอบของคอลัมน์นะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น C8 C18 อย่างนี้นะคะ ตัว mobile phase ที่เอามาใช้นะคะ ก็จะต้องเป็นประเภทที่มีขั้วสูงๆ ยกตัวอย่างเช่น น้ำเมทานอลอะซิโตไนไตรเป็นต้นนะคะ เหมาะสำหรับการแยกสารที่ไม่มีขั้วออกจากกันค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างของคอลัมน์กันนะคะ ตัวคอลัมน์เนี่ยก็จะมีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ความยาวสั้นๆนะคะ แบบนี้ ขนาดยาว นอกจากนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวกาดคอลัมน์ค่ะ ซึ่งกิฟนะคะจะแนะนำให้ใช้กาดคอลัมน์ โดยกาดคอลัมน์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการกรองตัว contaminate ต่างๆนะคะ เบื้องต้นก่อนที่มันจะเข้าสู่คอลัมน์ ซึ่งการใช้กาดคอลัมน์เนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานของคอลัมน์ ไม่ให้คอลัมน์เนี่ยอุดตันเร็วเกินไปนะคะ โดยตัวกาดคอลัมน์เนี่ยมันก็จะมีแบบที่ ต่อนอก หมายความว่า เอากาดคอลัมน์ก่อน แล้วก็จะมีจอยแบบนี้ค่ะ มาต่อนะคะ ก่อนที่จะต่อเข้าสู่ตัวคอลัมน์อีกทีหนึ่ง ในบางครั้งนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยตัวกาดคอลัมน์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวข้อต่อนะคะ ก็คือสามารถ ต่อเข้ากับตัวคอลัมน์ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนคอลัมน์นะคะ เวลาเราต่อเข้ากับเครื่องนี่ให้เราดูทิศทางคอลัมน์ด้วยนะคะ มันจะบอกว่าเข้าทางไหนออกทางไหนให้เราใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ จะมีทิศทางตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ตัวคอลัมน์อยู่แล้ว ส่วนถัดไปที่จะพูดถึงก็คือส่วนของ Mobile Phase หรือว่าตัวเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ตัวเคลื่อนที่ในระบบของ HPLC เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ระบบด้วยกันนะคะ ระบบที่ 1 ก็คือระบบ Isocratic Isocratic ก็คือการ run สภาวะ HPLC นะคะ โดยใช้อัตราส่วนของ Mobile Phase เนี่ยคงที่ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แบบที่ 2 ก็คือ Gradient Gradient เนี่ยจะเป็นการ ไล่ สัดส่วนของ Mobile Phase นะคะ จากน้อยไปมากก็ได้ หรือจากมากมาน้อยก็ได้ ลักษณะจะเป็น slope นะคะ แบบที่ 3 ก็คือแบบ multi step gradient นะคะ จะเป็นการ vary ตัวสัดส่วนของ mobile phase เนี่ยเป็นขั้นบันได จะเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดก็ได้ หรือจะลดลงเป็นขั้นบันไดก็ได้ค่ะ การเลือกใช้ mobile phase นะคะ เราควรจะเลือกใช้ตัวที่เป็น HPLC grade นะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีความบริสุทธิ์เนี่ยสูงกว่า มีสิ่งปนเปื้อนเนี่ยน้อยกว่า AR grade ค่ะ การเตรียม mobile phase นะคะ เราก็จะมาดูชุดสำหรับการเตรียม mobile phase กันก่อนค่ะ ชุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดของ ชุดกรองลดความดันนะคะ ที่จะเป็นชุดกรองแก้ว ก็จะประกอบไปด้วยปั๊มนะคะ ตัวชุดกรองแก้วนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Membrane filter นะคะที่จะเป็นตัว membrane ที่ใช้ในการกรอง โดยวัสดุที่ใช้ทำ membrane เนี่ยเราจะต้องเลือกให้สอดคล้องกับ mobile phase ของเรานะคะ แล้วก็ตัว particle size นะคะก็เลือกให้เหมาะสมนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ไซส์ค่ะ ก็คือ 0.45 ไมครอน แล้วก็ 0.22 ไมครอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบเครื่องกันนะคะ เราก็จะใช้ตัว membrane นะคะ วางเข้าไปบนแท่นนี้นะคะ ควรใช้ forceps หยิบนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อน contaminate จากมือเรานะคะ แล้วก็ใช้ clamp หนีบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะต่อกับ ตัวปั๊มนะคะ ตัว mobile phase ที่จะกรองวันนี้นะคะ เป็นเมทานอลค่ะ เปิดปั๊มนะคะ แล้วก็เทลงไปประมาณเศษ3/4ถ้าสารของเรานะคะเป็นประเภทที่ระเหยง่ายนะคะ ก็ควรจะ ปิดนะคะ เพื่อป้องกันการระเหยออกด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราดูดความดันออกไปนะคะ จะทำให้ตัว mobile phase เนี่ยเคลื่อนที่นะคะ ลงสู่ในภาชนะรับค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดปั๊มค่ะ จากนั้นก็ถอดสายยางออกนะคะ โดยให้เอามือเนี่ยจับตรงคอขวดไว้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เอามือประคองภาชนะส่วนล่างแล้วก็ตัวหัวกรองตรงชุดกรองตรงนี้นะคะ ค่อยๆบิดเบาๆค่ะ แล้วก็ถอดตัวแคลมออกนะคะ เพื่อป้องกันการหล่นแตกนะคะ ตัว mobile phase ที่กรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายใส่ภาชนะอันใหม่นะคะ ปิดฝาไว้หลวมๆก่อนนะคะ โดยเราจะนำตัว mobile phase ตัวนี้เนี่ยไปทำการ degas ก่อนนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศที่เราอาจจะมองไม่เห็นข้างในตัวนี้ค่ะออก เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวฟองอากาศตัวนี้เนี่ยเข้าไปอุดตันในส่วนต่างๆของเครื่องค่ะ ในการ degas นะคะ เราก็จะนำ mobile phase ของเรานะคะ มาใส่ในเครื่อง ultrasonicator เราจะทำการ sonicate เอาไว้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ เมื่อ sonicate ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำตัว mobile phase นี้นะคะ ไปใช้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมสารตัวอย่างก่อนที่จะนำไปฉีดด้วยเครื่อง HPLC นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะประกอบไปด้วย ขวด vial นะคะ ซึ่งขวด vial เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบใสกับสีชานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสารตัวอย่างของเราเนี่ย สามารถโดนแสงได้หรือเปล่านะคะ ถ้าตัวไหนที่โดนแสงไม่ได้ ถ้าโดนแสงแล้วมันจะ decompose นะคะ ก็ให้เราเลือกใช้แบบสีชาค่ะ วัสดุอุปกรณ์ตัวถัดมานะคะ ก็คือตัว syringe นะคะ หรือว่ากระบอกฉีดยานั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ syringe filter ตัว syringe filter เนี่ยทำหน้าที่ในการกรองสารตัวอย่างนะคะกำจัดสิ่งแปลกปลอมสิ่งปนเปื้อนตะกอนอนุภาคนะคะ ให้ออกไปจากสารตัวอย่างทำให้ไม่ไปอุดตันตัวคอลัมน์ค่ะ เดี๋ยวจะทำการเตรียมสารตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่คือสารตัวอย่างของเรานะคะ เราก็จะดูดสารตัวอย่างเนี่ยใส่ใน syringe ค่ะ เราก็นำตัว syringe filter นะคะ ครอบไปที่ปลาย syringe ค่ะ หลังจากที่เราใส่ syringe filter แล้วนะคะ เราก็จะ กรองนะคะ โดยใส่ตัวขวด vial ค่ะ ปิดฝาขวด vial นะคะ สารตัวอย่างของเราเนี่ยควรมีปริมาณอย่างน้อยนะคะ 500 ไมโครลิตรค่ะ เราจะมาดูองค์ประกอบของเครื่อง HPLC กันนะคะ เครื่อง HPLC เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนต่างๆนะคะ มาดูส่วนแรกกันก่อนเลย ชั้นบนสุดตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า Solvent Rack นะคะ จะเป็นแท่นสำหรับวางขวด Mobile Phase ของเราค่ะ ส่วนถัดมานะคะคือส่วนนี้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของปั๊มนะคะ ปั๊มจะเป็นตัวปั๊มแรงดันสูงนะคะทำหน้าที่ในการดูดตัว mobile phase นะคะ ให้เคลื่อนที่เข้าไปยังตัวเครื่องนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวปั๊มเนี่ยยังทำหน้าที่ในการผสม mobile phase ของเราตามอัตราส่วนที่เราต้องการได้ด้วยค่ะ ปั๊มนะคะก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือเป็น binary ปั๊มนะคะ ก็คือจะเป็นปั๊มที่มี 2 หัวนะคะ คือบรรจุ mobile phase ที่แตกต่างกันเนี่ยได้ 2 ชนิด แต่สำหรับที่นี่นะคะจะเป็นปั๊มแบบ quaternary ก็คือจะมีปั๊มแบบ 4 หัวนะคะ ก็คือสามารถดูดจ่าย mobile phase ที่แตกต่างกันนะคะ ได้ถึง 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของ Auto Sampler นะคะ ตัว Auto Sampler เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการ ฉีด Mobile Phase นะคะ เข้าสู่ตัวคอลัมน์ค่ะ โดยจะมีตรงนี้นะคะที่เราจะเรียกว่า needle นะคะทำหน้าที่ในการ ดูดสารนะคะ จากขวด vial ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของ column compartment นะคะ จะเป็นส่วนที่ให้เราเนี่ยประกอบตัวคอลัมน์หรือว่า stationary phase นะคะ เข้าไปข้างใน สารของเรานะคะก็จะถูกฉีดนะคะ จากตัว auto sampler เนี่ยเข้าสู่ตัวคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ก็จะทำการแยก เมื่อสารแยกแล้วก็จะเคลื่อนที่มายังส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือส่วนของ detector detector ก็จะทำหน้าที่ตรวจวัดสัญญาณนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้กับตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผล ตัว detector นะคะก็จะมีหลากหลายแบบค่ะ ยกตัวอย่างเช่น variable detector นะคะ detector ชนิดนี้เนี่ยสามารถเลือก wavelength ที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้ ครั้งละ1 wavelength นะคะ แบบที่ 2 นะคะก็จะเป็นแบบ photodiode array นะคะ หรือว่า DAD detector ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็สามารถ เลือกช่องทางในการวิเคราะห์นะคะ ได้หลาย ๆ ความยาวคลื่นในครั้งเดียวกัน นอกจากนี้ยังใช้ในการสแกนหา lambda max หรือว่าความยาวคลื่นสูงสุดนะคะได้ด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นของ FLD นะคะหรือว่า Fluorescent Detector นะคะก็จะใช้ สำหรับในการตรวจวัดตัว สารวิเคราะห์นะคะที่สามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยตัว Fluorescent นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีตัว RI นะคะหรือที่เรียกว่า Refractive Index นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกวิเคราะห์พวกน้ำตาลนะคะ ซึ่งตัวน้ำตาลเนี่ยจะไม่สามารถดูดกลืนแสงได้ ก็จะสามารถตรวจวัดสัญญาณได้จากดูการหักเหของน้ำตาลนะคะ